สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนู มาพบกับการตรวจสอบดวงชะตาของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะ ลัคนาราศีธนู มีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัว ดาวประจำตัวยังคงโคจรอยู่ที่ราศีมีน ซึ่งเป็นภพพันธุของดวงชะตา จึงเป็นช่วงที่ชีวิตมีความราบรื่น มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนในทุกๆเรื่อง สำหรับในด้านการงาน ในเดือนนี้การงานของชาวลัคนาราศีธนูจะมีความโดดเด่นและมีความมั่นคง เนื่องจากดาวพุธดาวเจ้าเรือนกัมมะหรือเจ้าเรือนการงาน โคจรเข้าสู่ราศีกัน คือภพกัมมะ มีตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดี และยังได้ตำแหน่งมหาอุดในเวลาเดียวกัน และดาวพุธยังเล็งไปยังดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน ส่งผลให้ท่านไม่ว่าจะทำกิจการงานใดก็จะราบรื่น ท่านจะมีเครดิตที่ดี ได้รับการยกย่องจากคนรอบข้าง จะเป็นช่วงที่ท่านมีความเชื่อมั่นในตนเองสูง ในเดือนนี้ชาวธนูที่ทำงานในสายงาน หรืออาชีพที่เกี่ยวกับการเจรจาต่อรอง งานติดต่อสื่อสาร งานประชาสัมพันธ์ การเจรจาต่อรองเกี่ยวกับผลประโยชน์ ท่านที่เป็นตัวแทนนายหน้า พ่อค้าแม่ค้าจะมีความโดดเด่น มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จตามแผนที่ตั้งเอาไว้ ท่านที่ตกงานและกำลังหางานทำอยู่ ก็จะมีเกณฑ์ได้งานทำในช่วงนี้ หรือท่านที่ทำงานประจำอยู่ และอยากจะมีธุรกิจเป็นของตนเอง ก็สามารถทำได้ ท่านจะมีโอกาสพบลู่ทางใหม่ๆในด้านของการงาน การที่ดาวพุธกุมอยู่กับดาวศุกร์ในเรือนการงาน ซึ่งดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ธาตุน้ำ จะส่งผลให้ท่านมีทักษะในการเจรจาโน้มน้าวจิตใจผู้อื่นได้อย่างดีเยี่ยม ท่านที่เป็นนายหน้า นักการตลาด หรือขายของออนไลน์ จะมีความก้าวหน้าเป็นอย่างมาก มีโอกาสจะได้ลูกค้ารายใหญ่เข้ามาในช่วงนี้ค่ะ ในด้านการเงิน ท่านมีเกณฑ์จะมีโชคลาภและความสำเร็จทางการเงิน ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนการเงิน จะโคจรเดินหน้าเป็นปกติที่ภพกดุมภะหรือภพการเงิน ซึ่งดาวเสาร์มีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี คือมีความเข้มแข็งมั่นคง ท่านจะมีความมั่นคงทางด้านการเงิน มีรายได้เข้ามามากขึ้น การเงินจะมีสภาพคล่องกว่าที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัด ท่านจะมีความคิดริเริ่มใหม่ๆทางการเงิน จะสามารถหาเงินจากอาชีพที่สอง อาชีพที่สามได้ มีเงินเข้ามาจากหลายทิศทาง ท่านที่ทำงานกับเพศตรงข้าม จะได้รับความช่วยเหลือทางการงานเป็นอย่างดี ในวันที่ สี่ ตุลาคม ดาวเกตโคจรทับลัคนาเกิดของชาวธนู ดาวเกตหมายถึงวิญญาณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางท่านอาจมีฝันแปลกๆ เป็นช่วงที่ท่านมีเซนส์บางอย่างเป็นพิเศษและแม่นยำ บางท่านอาจได้ไปในที่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ดาวพุธโคจรเข้าสู่ราศีตุลคือภพลาภะของชาวธนู ชาวธนูมีเกณฑ์ได้โชคลาภใหญ่ อันเนื่องมาจากหน้าที่การงาน จะมีเครดิตที่ดีในสังคมการทำงานของท่าน ในด้านของความรัก ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนปุตตะ ย้ายเข้าภพปัตตนิที่หมายถึงคู่ครองคนรัก ในวันที่ สาม ตุลาคม ท่านที่โสดมีโอกาสพบเจอ ได้เริ่มความสัมพันธ์ใหม่ๆกับใครบางคน ที่อาจจะมีอายุน้อยกว่าเจ้าชะตา และยังมีดาวพุธกุมอยู่กับดาวศุกร์ ดาวทั้งคู่เป็นดาวคู่ธาตุน้ำ ส่งผลให้ท่านเป็นคนมีเสน่ห์ต่อคนรอบข้าง ส่วนท่านที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว จะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีค่ะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบลัคนาเกิด สามารถส่งวันเดือนปีเกิดและสถานที่เกิด เข้ามาให้ทางทีมงานผูกลัคนาให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้เกิดความแม่นยำในการตรวจสอบดวงชะตาของท่านค่ะ